เป็นเรื่องของการหลอกลวงฮะหลอกลวงขายแอร์ บอกเป็นแอร์อย่างดีมีคุณภาพแต่ปรากฏว่าสืบไปสืบมากลายเป็นว่าแอร์ไม่ตรงสเปคและที่สำคัญนะครับเป็นอดีตนายกสมาคมด้วยครับล่าสุดมีการเปิดเผยข้อมูลออกมาบอกว่าอดีตนายกสมาคมคนนี้เป็นถึงระดับด็อกเตอร์นะครับมีชื่อเนี่ยเป็นอักษรย่อสอเสือ ไปก่อเหตุหลอกย้อมแมวเอาแอร์เก่าเนี่ยมาประกอบแล้วก็ไปขายมีการโกงค่า บี ที ยู ด้วยนะครับโดยมีผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยนะครับรวมแล้วสี่รายด้วยกันความเสียหายที่เกิดขึ้นกว่าหนึ่งล้านบาทครับ วันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกียรติศักดิ์พินทุสรศรีนะครับทนายความ พร้อมด้วยนางสาวพรพัฒน์นรารัตน์วันชัยเป็นผู้เสียหายครับ ที่ถูกอดีตนายกสมาคมแห่งหนึ่งหลอกขายแอร์ให้ครับวันนี้ก็นำเอาหลักฐานนะครับเป็นภาพถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนำมาแจ้งความร้องทุกข์ต่อกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์ท่านบอกว่ามีด็อกเตอร์รายหนึ่งครับชื่อย่อสอเสือแถมยังเป็นอดีตนายกสมาคมแห่งหนึ่งเป็นคนมีชื่อเสียงด้วยนะครับ ปรากฏว่ามาก่อเหตุหลอกลวงนำแอร์เก่ามาย้อมแมวเสนอขายแบบโกง บี ที ยู ครับโดยเสนอราคามาเนี่ยเป็น บี ที ยู ที่มีราคาสูงกว่าแต่เอา บี ที ยู ที่มีราคาถูกกว่ามาขายครับ ขายให้กับสมาคมหกเครื่องแล้วก็ยังหลอกขายเครื่องฟอกอากาศอีกด้วยครับ แล้วตอนที่ขายเครื่องฟอกอากาศเนี่ยแหมอ้างบอกว่ากันเชื้อโควิดฮะ ก็มีผู้เสียหายเนี่ยหลงเชื่อนะครับผู้เสียหายก็มีทั้งในนามสมาคมมีทั้งบุคคลธรรมดาครับรวมกันแล้วเนี่ยมีสี่รายด้วยกันที่หลงเชื่อมูลค่าความเสียหายกว่าหนึ่งล้านบาท ซึ่งมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ ดรกำมะลอคนนี้เนี่ยหมายเป็นภัยสังคมเพราะว่าเป็นระดับคนที่มีชื่อเสียงครับแล้วก็กังวลว่าเดี๋ยวคดีเดี๋ยวเรื่องจะเงียบวันนี้ก็เลยมาแจ้งความร้องทุกข์ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อให้ดำเนินคดีครับ
เป็นดรกำมะลอเพราะว่าเขาหลอกลวงคนไปทั่วนะครับแล้วก็หลอกขายเครื่องแอร์ไม่ตรงปกนะฮะแอร์ทิพย์นะครับแล้วก็เอาแอร์เก่าที่จะพังแหล่ไม่แหล่มาขาย บี ที ยู ไม่ตรงนะหมื่นสองเป็น เก้าพัน หมื่นหกเป็นหมื่นสองนะครับแล้วก็ราคาที่เต็มนะครับแล้วก็หลอกด้วยความเชื่อและความที่ไว้ใจนะครับแล้วก็อาศัยเลยรูปลักษณ์เป็นกรรมการสมาคมด้วยนะครับแล้วก็โดย แล้วก็มาหลอกขายเรื่องเกี่ยวกับภาวะโควิดนะครับ
เนี่ยวันนี้พูดเลยบอกว่าเป็นดรกำมะลอหลอกขายแอร์ บี ที ยู หมื่นหกพัน จริงๆเป็น หมื่นสองพัน ขาย บี ที ยู หมื่นสองพัน ก็กลายเป็น เก้าพั ผู้เสียหายครับซึ่งเป็นนายกสมาคมแห่งหนึ่งครับระบุบอกว่าดรสอเสือรายนี้ยังเป็นกรรมการอยู่ในสมาคมเดียวกันด้วยกับตนเองนะครับแล้วก็เป็นอดีตนายกสมาคมแห่งหนึ่งส่วนกรณีที่มาแจ้งความร้องทุกข์นี้ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อปีหกสี่ครับปีที่แล้วตนเองได้ทำสัญญาซื้อขายนะครับในนามของสมาคมเนื่องจากว่าต้องเปลี่ยนแอร์ในพื้นที่ที่จะจัดสรรให้กับทางสรรพากรในเช่าแล้วก็ซื้อส่วนตัวด้วยครับรวมหกเครื่องเนื่องจากว่าเชื่อใจครับเพราะว่าเป็นกรรมการในสมาคมเดียวกันแล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่น่าเชื่อถือครับก็หลงเชื่อซึ่งตนเองเนี่ยได้ทราบว่าเป็นแอร์เก่าถูกหลอกขายเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองนะครับเนื่องจากว่ามีเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพากรเนี่ยมาแจ้งกับทางสมาคมบอกว่าแอร์ที่ติดเนี่ยสเปคแอร์เนี่ยมันไม่ตรงกับที่จัดซื้อจึงให้ช่างมาตรวจสอบครับแล้วปรากฏว่าความจริงปรากฏ แอร์เก่าจริงๆไม่ตรงสเปคจริงๆโดยระบุว่าลักษณะการฉ้อโกงของดรรายนี้คือการประกอบแอร์และเครื่องฟอกอากาศเองครับจากชิ้นส่วนเก่าแล้วก็มาอ้างบอกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่และตนเองเนี่ยไม่ได้มีความรู้ในเรื่องนี้ นอกจากนี้ครับดรรายนี้ยังอ้างด้วยบอกว่ามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองนะรวมไปถึงยังอ้างไปถึงโรงงานผลิตรายใหญ่แห่งหนึ่งอีกด้วยครับแต่ทีนี้เมื่อเข้าไปตรวจสอบกลับไม่พบว่ามีรายชื่อของดรรายนี้เป็นกรรมการแต่อย่างใดครับ
ก็ก็ก็เข้ามาด้วยความรู้สึกที่เรากลัวเรื่องโควิดนะคะ ก็เลยเข้ามาติดตั้งอะไรต่างๆ ตรงนี้ให้โดยที่ ได้มีแจ้งถึงเทคโนโลยีใหม่ แล้วก็มีตัวเองมีความท่านเองอ่ะมีความรู้ทางด้านนี้มาก เป็นนักวิชาการด้วย แล้วก็อ้างอ้างถึงบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งด้วยค่ะ แต่พอเข้าไปตรวจสอบในบริษัทแล้วก็ไม่พบว่าเป็นกรรมการหรืออย่างไรนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นรายละเอียดที่เรามีความรู้สึกว่า เออมันเป็นภัยสังคมค่ะ
เนี่ยครับสำหรับผู้เสียหายยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับบอกว่าได้เคยพูดคุยกับดรรายนี้แล้วแล้วก็ยังไม่ยอมรับผิดทั้งหมดครับยังยืนยันอยู่นะครับว่ามีโรงงานผลิตจริงแต่ก็ไม่ได้มีการพาไปตรวจสอบดูเพื่อให้เกิดความกระจ่างแต่อย่างใดครับ